สวัสดีครับ แฟนๆ รายการ Pond Review ครับ วันนี้ผมอยู่ที่งานครบรอบ 60 ปีนาฬิกาดำน้ำของ Seiko ครับ ซึ่งตัวที่ผมใส่เนี่ยคือ Seiko Prospex ปี 1968 ซึ่งเป็นตัว Heritage Diver ซึ่งนี่คือ ไม่ใช่ลูกไม่ใช่หลานไม่ใช่เหลน แต่ว่าเป็นโหลน และนี่คือต้นตระกูลของเขาครับผม นี่ ซึ่งหน้าปัดเป็นรูปคลื่นทะเล ถ้าดูใกล้ๆจะเห็น รูปเงา ที่ตกกระทบแสงมา ซึ่งได้รับแรงบันดาลใจมาจากภาพวาดที่โด่งดังของญี่ปุ่น ฟังแค่นี้ก็ น่าใส่แล้ว
Seiko Prospex 1965 Heritage Diver นะครับ เป็น Limited Edition ด้วยนะครับ แล้วก็มีแค่ 6,000 เรือนในเมืองไทยมีไม่กี่เรือนนะครับ แล้วก็เป็นนาฬิกาที่มี story มีประวัติศาสตร์
波の印象深さというのは偉大な。